ขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานของเราครับคุณวินเมธวินหมอพระครับคุณจอย สวัสดีครับน้องวิน อยู่มาได้อยู่มาได้
โอเค
นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห แล้วก็ต้องบอกว่าขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆนะครับลีกนิเทศ BU นะครับจากนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ โหคือเต้นกันขนาดนี้อะเมื่อกี้วินเต้นเกิน 5 นาทีนะเมื่อกี้
เหรอฮะโห
คือเต้นยับเลยนะครับ แต่ว่าใบหน้าก็ยังไม่ไหลเยิ้มเพราะว่าใช้ cushion ของอะไรครับ สุดยอด Let's go นะครับ น้องวินก่อนที่เราจะเข้าเรื่องของ Charmiss เดี๋ยวพูดคุยถึงเรื่องของจิปาถะก่อนแล้วกันเนาะ
ครับ
นะฮะช่วงนี้เมื่อวานเนี่ยเพิ่งไปเปิดซูรีสาขาที่ 32 ป่ะ
32ครับพี่ก้อง
32 ที่หาดใหญ่
ใช่ที่หาดใหญ่ครับขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยนะครับน้องวิน นะฮะก็หลายคนน่าจะตามมาจากหาดใหญ่เลย แล้วก็บางคนอาจจะแบบไปเจอกันที่นู่นแล้ววันนี้ก็ยังตามมาที่งานวันนี้อีกนะครับก็ยินดีด้วยกับสาขาที่
ใช่
32 ของซูรีนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ตีกอล์ฟบ้างไหมน้องวิน
ครับ
ออกรอบบ้างไหม
ช่วงนี้ไม่มีเวลาเลยพี่ก้องใช่น่าจะสักพักหนึ่งแล้วหลายเดือนแล้วเหมือนกันครับที่ไม่ได้ไปตีกอล์ฟแต่อยากไป
จริงเหรอ ครับ เออนะน่าจะมีคนที่แบบว่าคอยโทรจิกโทรตามวินเมื่อไหร่เราจะได้ออกรอบกันวะนี่
ใช่เลย
หลายคนอยู่นะฮะแล้วก็ล่าสุดอย่างซีรีส์บุหงาหมื่นภมร
ใช่ อืมครับ
Enigma 2ก็ต้องบอกว่าโหพี่เห็น body ที่วินทำแล้วแบบ คือปกติอะ
ครับ
body ของวินมันดีอยู่แล้วเนาะแต่พอเหมือนเรื่องนี้มัน require ที่มันจะต้องบึกขึ้นกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่ก็คือตั้งใจเลยครับตั้งใจว่าซีซั่น2เนี่ยเราจะพยายามทำให้ตัวเราใหญ่ขึ้นครับ
เออ
เราก็เลยต้องกินโปรตีนเยอะขึ้นแล้วก็ออกกำลังกายแบบเข้มข้นมากขึ้น
ครับ
ครับผม
แสดงว่าสมมติว่ามีบุหงาหมื่นภมรซีซั่น3นี่วินก็ตัวเท่านี้เลยเป็น The Hulk เลย
ได้ก็มาเลย
<laughs> ใหญ่ขึ้นทุกซีซั่น
<laughs> ไม่ได้เลย
ใหญ่ขึ้นทุกซีซั่นนะฮะ
ดีใจครับ happy มากๆครับก็ ผมว่าไม่ใช่แค่เพราะผมด้วยครับต้องบอกว่า cushion เขียวของ Charmiss เนี่ยเขาใช้ดีมากๆอยู่แล้วนะครับด้วยตัวของเขาเองก็ขายได้ดีมากๆอยู่แล้วแน่นอนนะครับก็ดีใจครับที่เป็นส่วนหนึ่งที่จะมาบอกต่อว่า cushion เขียวเนี้ยดียังไงครับผม
ก็ต้องบอกว่าคือทีม Product ก็เป็นเลิศอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พอเจอกับพรีเซนเตอร์ที่ใส่ใจใน Product แล้วก็ใช้งานจริงๆ รับรองว่าขายดีแน่นอนนะครับ ต้องบอกว่า
วันเวลาทำให้ใครเปลี่ยนไปยกเว้นเรา โลกหมุนทำให้ไม่หยุดรักเธอ Baby and we will be together ไม่ว่าจะไรไม่ว่าจะไรใจจะอยู่ที่เธออยู่ที่เธอ Yeah.
ทุกคนครับ